Hello น้องตัวนี้น่าละมุนมากเลย เป็นตัวเมียที่จุดน้อยที่สุดในคอกนะคะ ปลอกคอสีม่วง หูดำครึ่งใบนะคะ หน้าละมุนมากแล้วก็หน้าหมวยมาก เอาหน้ามาดูอีกทีนึงสิคะ หันหน้ามา หันหน้ามาหน้าหมวยคือขอบตาไม่มีอายไลเนอร์สีดำเลยนะคะกะโหลกโหนกนูนใบหูองศารับกับกะโหลกดีนะสวยนะตัวเนี้ย สวยนะ แข้งขาใหญ่นะตัวนี้ล่ำด้วยนะคะ น่ารักนี่ดูจุดจุดไม่เยอะมากนะคะ จุดไม่เยอะ ตัวนี้แบบจะออกแนวละมุนละมุนเลยเนี่ยใครชอบแบบจุดน้อยๆนะคะเนี่ยตัวนี้จุดน้อยที่สุดในคอกแล้วนะคะ เนี่ยเอจะเอจะเอ จึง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 ต้องหยอกน้องหมาให้เขามองกล้อง อาหารอีกข้างนึงนั่นแหละ จึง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 เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงคะเห็นหรือยังเห็นตัวน้องไหม น่ารักมากเลยตัวละมุนตัวขาวๆ ขนสีขาวอืม ขนสีขาวเยอะๆนี่ท้องก็เนียนเนียน ท้องก็เนียน นี่มีจุดประมาณนี้นะคะต่อไปดูหลัง บึสนี่หลังก็จุดน้อยนะคะใครชอบแบบนี้ โอเคฟรีสไตล์ค่ะ จึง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 เฮ้ยไอ้หนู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  เฮ้ยสวัสดี สวัสดี สวัสดีน้องๆ เฮ้ยทางนี้หันมามองกล้องหน่อย จึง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  นี่ยังไม่ได้ตัดเล็บเลยพากันยืนนิ้วเบี้ยวมาแล้ว โอเคแค่นี้นะ